สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่ WorkWest เชียงใหม่ทุก WorkWest ทุกคนนะครับ
อยู่ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อหนึ่งนะครับ จากมหาวิทยาลัยพายัพเชียงใหม่นะครับ
อยู่เป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนเชียงรายนะครับ แล้วก็ไปเรียนที่เชียงใหม่ แล้วรู้จัก WorkWest กับคุณไมเคิลเนี่ยนะครับ
คุณไมเคิลกับคุณมู
ใช่ครับเพราะว่า
ครับ ตอนมีไปพายัพ
ใช่ไปสัมภาษณ์ที่พายัพครับ
ครับตอนนี้อยู่ไหนนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ตเลเดลนะครับ ชื่อร้านอาหารไทยจัสมินแอนด์ซูชิครับ
ร้านใหญ่ไหมครับ
ใหญ่ครับ ร้านใหญ่อยู่ที่นี่ก็อยู่กันแบบครอบครัวครับ ก็มีพี่น้องอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขดีครับ
อยู่มาถึงเมื่อไหร่
ผมมาถึงวันที่ 29 กุมภานะครับ ตอนนี้ก็ได้1เดือนแล้วที่อยู่ที่นี่นะครับในส่วนของผมนี่ก็ทำในตำแหน่งของครัว ซึ่งเป็นครัวร้อนนะครับ แล้วก็ทำซูชิควบคู่อีก
ครับ Can you say this in English? What did you do in your first month?
First month
What did you do in your first month? Hot kitchen
Hot kitchen
and
sushi bar
sushi bar.
yes.
Okay. So you learn about Japanese food and Thai food.
Yes.
Okay. ตอนนี้อยู่พักที่ไหน
ผมใช้เวลาห่างจากที่นี่ 15 นาทีครับ โดยปั่นจักรยานไป
อืม
มาทำงานทุกวันนะ
ครับเป็นพักอ๋อเป็นบ้านอ๋อเป็นอะไร
ครับ เป็นบ้านของเจ้าของครับ เป็นบ้านของพี่ปรีชาเจ้าของที่นี่ครับ
ครับ โอเค โอเคครับเจ้าของเป็นคุณปีเตอร์
Yes
ครับ
คุณปีเตอร์นะครับ
แล้วก็คุณปีเตอร์เป็นเชฟด้วยไหม
คุณปีเตอร์เป็นเชฟครับ แล้วก็เป็นเจ้าของที่นี่ด้วยครับ
ครับแล้วก็ใครเป็น service
service จะเป็นพี่สุนิสาครับ จะเป็น service ที่นี่ครับ
ครับโอเคพอตอนนี้อยู่ในฟลอริดาแล้วก็อากาศโอเค
ครับโอเคครับชอบอากาศที่นี่ก็สบายครับ
ชอบอยู่
สบายมากๆ แล้วก็ไม่ร้อนไม่หนาวมากเกินไปครับ
อืมตอนอยู่มาอยู่ทำ social security แล้ว
ใช่ครับ ตอนผมครับ
แล้วก็ปีเตอร์ช่วยทำ social
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่เปิด bank account แล้ว
ใช่ครับ
อยู่ได้รับ salary แล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้ start ได้แล้วหมดเลย
ได้ครับ
ครับครับโอเคมีอะไรที่อยู่อยากพูดกับคุณหมูอ๋อพี่แอนไหม
อ๋อก็ขอบคุณพี่หมูที่บริษัท WorkWest ทุกๆคนนะครับ ที่ช่วยผมมาตลอดและดำเนินเรื่องในการที่ผมได้มาทำงานอยู่ที่นี่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยผมในช่วงที่ผ่านมาที่ผมได้มานี้ผมรู้สึกดีใจและก็มีความสุขมาก และเป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้มาเรียนรู้ประสบการณ์และความรู้ด้านภาษาวัฒนธรรมต่างๆ ขอบคุณพี่ๆ WorkWest ทุกๆคนนะครับ
ครับ
ครับ
โอเค
ครับ
thank you very much ครับโชคดีนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ